บวชความคิดนะครับคนเราถ้าบวชความคิดได้ ความคิดก็ไม่กวนใจนะครับ คนเราบวชกายยังมีความคิดกวนใจบวชใจก็ยังมีความคิด กวนอยู่นะครับฉะนั้นเราต้องบวชความคิด เมื่อบวชความคิดได้นะครับมันก็จะเป็นการบวชที่ บริสุทธิ์นะครับเพราะว่าการเป็นนักบวช นะครับคือบวชความคิดนะครับบวชคือเว้น ความคิดที่จะส่งจิตออกนอกนะครับส่งจิตไปในอดีต อนาคต ส่งจิตไปปรุงแต่งนะครับ ปรุงแต่งกายจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ปรุงแต่งใจจะเป็นจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ ซึ่งการที่เราบวชความคิดนี่แหละมันช่วยได้นะครับช่วยทำให้เรานั้นไม่ต้อง สนองกายสนองใจนะครับ ไม่เสนอสนองกายใจตัวเองและผู้อื่น การที่เราไม่เสนอสนองเนี่ยมันไม่ต้องมีตัณหา ไม่ต้องมีปัญหา นะครับฉะนั้นเราก็เลยบวชความคิด เมื่อบวชความคิดนะครับก็ สิ้นความกังวลที่เราบวชกันเนี่ยเพื่อจะได้หมดความกังวล เพื่อจะได้สำเร็จมรรคผลนิพพานทำนิพพานให้แจ้งทำที่สุดแห่งทุกข์ ประพฤติพรหมจรรย์นะครับ ต้องการมรรคผลนิพพานมาสิ้นสงสัย ถึงสิ่งที่ถึงบรรลุสิ่งที่บรรลุแจ้งถึงสิ่งที่แจ้งแล้วแลอยู่ ซึ่งการบวชความคิดนะครับก็เป็น หนทางที่จะทำให้เรานั้น สำเร็จสมหวังในสิ่งปรารถนานะครับ บวชความคิดนะครับชีวิตก็จะสว่างเพราะว่าการที่ไม่มีความคิดเนี่ยสิ้นความคิดไปเนี่ย มันเหมือนไม่ต้องคอย หล่อเลี้ยงกรรม ไม่ต้องใช้กรรมไม่ต้องกลัวกรรม ไม่ต้องหวังกรรม นะครับไม่ต้องเป็นไปตามกรรมนั่นเอง บวชความคิดนะครับบวชความคิดแล้วชีวิตมันจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปยังไงเปลี่ยนคืออยู่แบบไม่กังวลไม่วิตกไม่ตึงเครียดนะครับไม่กลัวไม่ห่วงชีวิตนะครับชีวิตจะเป็นจะไปจะมา เพราะว่าชีวิตของเรานั้นอยู่ด้วยบุญอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ทางโลกหรือทางธรรมชีวิตอยู่ด้วยบุญวาสนาบารมีอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เลยบวชความคิดซะ จะได้ไม่ต้องคิด ที่จะไปบวชกายคิดจะสึกกาย คิดจะ บวชจิตหรือว่าคิดจะสึกจิตไม่ต้อง บวชความคิดไปเลยนะครับเมื่อบวชความคิดกายใจจะเป็นเช่นไรก็ไม่มีความหมายละ เพราะว่าคนเราห่วงกายห่วงใจนี่แหละ ห่วงกายใจจะลำบากจะทุกข์ แต่ถ้าไม่มีความคิด เรื่องความสบายเรื่องความลำบากเรื่องความสุขความทุกข์ นะครับก็ไม่มีปัญหาฉะนั้นก็เลยให้บวชความคิด เมื่อบวชความคิดชีวิตก็ปกตินะครับไม่ต้องกังวล กับเรื่องความเป็นอยู่เป็นมาและเป็นไป เรื่องที่ต้องพบเจอสภาพแวดล้อมสังคม นะครับในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นก็เลยบวชความคิดนะครับบวชความคิดแล้วการดำเนินชีวิตก็จะไปตามทำนองคลองธรรม การทรงธรรมทรงวินัย นะครับ การบรรพชาการอุปสมบทการบวช นะครับ แต่ว่าการที่เราบวชความคิดนั้นนะครับ คำพูดก็จะดีพฤติกรรมก็จะดี เพราะว่าคนเราเมื่อบวชความคิดแล้วมันไม่ผิดศีล ไม่เสียสมาธิ ไม่ขาดปัญญา มีศรัทธามีความเพียร การเจริญอานาปานสติ สติปัฏฐานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดสำเร็จมรรคผลนิพพาน ตัดกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์มีถึงสังโยชน์เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ง่ายนะครับขอให้เราบวชความคิดซะ เมื่อเราบวชความคิดเว้นความคิดที่เป็นเวรเป็นภัยเป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นวิบาก นะครับที่เกิดกับตัวเองและผู้อื่นทั้งปัจจุบันอดีตอนาคตนะครับเมื่อบวชความคิดแล้วมันเป็นปัจจุบันมาทำ นะครับทำเป็นปัจจุบัน เพราะเราทำอะไรต้องทำในปัจจุบันนะครับจะไปทำในอดีตอนาคตยังทำไม่ได้ การบวชความคิดนี่คือการบวชในปัจจุบันอดีตเราก็บวชแล้ว นะครับปัจจุบันเราก็บวชแล้วอนาคตเราก็บวชแล้ว แต่การบวชความคิดนั้นเป็นการบวชรวบยอดนะครับบวชความคิดเพราะว่าถ้าเราอยู่ในเพศ สมณะเพศภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาเพศภิกษุณี แม่ชีนักพจน์นักบวชโยคีก็แล้วแต่ มันสำคัญมากการที่เราจะบวชความคิดเพราะบางทีเรายังไม่ได้บวชความคิดเราไปถือเพศต่างๆมันก็ทุกหมดนะครับไม่ว่าเพศไหน สภาพไหนทุกหมด ทุกเพราะคิด แล้วว่าคนเราเวลาถ้าไม่บวชความคิดมันจะคิดผิดหมดเลย คิดผิดตรงไหนคิดผิดที่ว่าคิดเป็นในการพยาบาทเบียดเบียนนะครับเพ่งอยากได้ คิดเป็นอกุศล นะคิดเป็นนิวรณ์นะคิดเป็นความเห็นผิดเข้าใจผิด ก็คือคิดผิดนั่นเองเมื่อคิดผิดชีวิตก็บรรลัยเลย ฉะนั้น บวชความคิดซะ คนเราถ้าไม่มีพิษในตัวเองมันก็ไม่โดนพิษของตัวเองและพิษตัวเองก็ไม่ไป ให้คนอื่นโดยการพฤติกรรมคำพูดการแสดงออกสีหน้าแววตาท่าทาง ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นไม่ว่าเราในสภาพไหนเพศไหนก็แล้วแต่ ฉะนั้นให้บวชความคิด นะครับเมื่อเราบวชความคิดฐานะที่เราเป็นอยู่สภาพที่เราเป็นอยู่ในฐานะพ่อแม่พี่น้องศิษย์อาจารย์คนรักเพื่อนคนรู้จักมิตรศัตรูมิตรสหายก็สรรพสัตว์ก็จะอยู่กันอย่าง เมตตากรุณานะครับบวชความคิดเสียอดีตก็แล้วแล้วไปปัจจุบันก็ ไม่ยึดติดอนาคตก็ไม่ต้องไปกังวลหวังอะไร เพราะการบวชความคิดเท่ากับบวชแล้ว ซึ่งทุกสิ่งนะครับเพราะการบวชความคิดได้นะครับเราก็จะระงับสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการไม่ต้องคอยหาข้อมูลมาคิดไม่ต้องคิดประมวลผลไม่ต้องคิดแสดงผลแบบนี้เราก็เลยเป็นอากิริยาไม่เป็นกรรม นะครับไม่เป็นกิเลสไม่เป็นวิบากไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นให้ยุ่งยากเดือดร้อนลำบาก ฉะนั้น บวชความคิดซะนะครับเมื่อบวชความคิด ชีวิตก็ปลอดภัยแล้วนะครับปลอดภัยในปัจจุบัน เมื่อปัจจุบันปลอดภัยอนาคตก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเราไม่ประมาท เพราะว่ากรรมที่หนักที่สุดคือความคิดแต่ถ้าเราบวชความคิดเราบวชกรรมซะแล้ว นะครับบวชกิเลสบวชวิบากซะแล้วก็คือการเว้นบวชคือเว้นกรรมกิเลสวิบาก มันก็เว้นความกังวลเว้นความประมาทเว้นความ เสื่อมโทษทุกข์ฉะนั้นบวชความคิดเสียก่อนชีวิตจะจบไม่สวยนะครับทุกท่านทุกคน บวชความคิด ในปัจจุบัน นะครับ ทุกขณะจิตนะครับเพราะความคิดมันเกิดทุกขณะจิตเมื่อบวชความคิดนะครับจิตก็หลุดพ้น นะครับเป็นวิมุตติเป็นวิมุตติญาณทัศนะ นะครับการบวชความคิดเหมือนมีอาสวัคยญาณรู้จักที่จะทำอาสวะให้สิ้นไปนั่นเองนะครับ บวชความคิดนะครับแล้วมันจะว่างจากความ ทุกข์ความกังวลความเครียด ว่างจากความดิ้นรนเดือดร้อนแสวงหาครอบครองสูญเสียพลัดพราก บวชความคิดนะครับชีวิตก็จะเริ่มต้นใหม่ reset restart ใหม่ทุกวัน นะครับทำให้ไม่มีขยะค้างในสมองในใจในอารมณ์ในความรู้สึก ชีวิตก็เลยไม่แปรปรวน ไม่ติดขัดไม่ข้องคาชีวิตผ่านวันผ่านคืนไปอย่างราบรื่นไปอย่างเรียบร้อย นะครับจนวาระสุดท้ายลมหายใจสุดท้าย บวชความคิดนะครับบวชความคิดแล้ว ลมหายใจสุดท้ายนะครับวาระสุดท้ายในปัจจุบันก็จะดี ก็จะเป็นการนิพพานอย่างไม่ต้องสงสัย นะครับบวชความคิด บวชความคิดนะครับดำเนินชีวิตอย่าง ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องเมื่อยล้าไม่ต้องเล่าร้อนนะครับไม่ต้องเร่งรีบนะครับไม่ต้องอึดอัดยืดยาด นะครับไม่ต้องวุ่นวาย ดำเนินชีวิตโดยไม่ต้องแย่งชิงเบียดเบียน ซึ่งกันและกันในทุกเรื่องราวของชีวิต ให้บวชความคิด ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ บวชความคิด แล้วการเรียนการงานการเงินความรักสุขภาพการเดินทางตลอดชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็จะไม่มีโทษนะครับก็จะสำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ บวชความคิดนะครับบวชความคิด อะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเราก็บวชความคิดไว้ไม่ยึดติดความเปลี่ยนแปลงไม่ยึดติดความไม่แน่นอนยึดติดความที่ไม่ได้ดังหวังดังต้องการแค่บวชความคิดไว้ก่อน นะครับหรือว่าสิ่งที่เราควบคุมบังคับไม่ได้ธรรมชาติภัยธรรมชาติความเปลี่ยนแปลงของโลก ของสังคมของสรรพสัตว์ ก็ บวชความคิดไว้นะครับเมื่อบวชความคิดแล้วก็สบายละ นะครับสะอาดสว่างสงบละ นะครับจิตเย็นนิ่งเฉยปล่อยวาง บวชความคิดนะครับบวชความคิดไว้ เมื่อบวชความคิดได้แล้วนะครับชีวิตก็ สงบ นะครับสงบสุข แล้วก็มีประโยชน์นะครับมีสาระมีแก่นสาร บวชความคิด ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับเพราะว่าการบวชความคิดนี่เป็นการดำเนินชีวิตที่อยู่ในสายกลาง ก็ทำให้เราไม่ต้องคิด <coughs> เรื่องสุขเรื่องทุกข์ ไม่ต้องคิด เรื่องความพอใจพอใจไม่ต้องคิดเรื่องความอยากความใคร่ความเพลินความต้องการนะครับ บวชความคิดนะครับชีวิตก็สงัดสงบ เงียบเรียบร้อยนะครับบวชความคิด เพราะว่าในความคิดนั้นมีพิษอยู่ถ้าเราไม่บวชไม่สำลอก ไม่คลายไม่สลัด ไม่ละไม่ปลงไม่ปล่อย ไม่วางไม่ได้นะครับมันจะเป็นปัญหา ฉะนั้นบวชความคิดไปเรื่อยๆนะครับบวชความคิดทุกความคิด มีความหมายท่านเราต้องบวช เมื่อบวชความคิดแล้วสบายนะครับสบายมากเลยอยู่สบายกินสบายหาสบายใช้สบายเก็บสบายแบ่งปันสบายนะครับ บวชความคิดด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ บวชความคิด ดีๆ บวชความคิด บวชความคิด บวชความคิดนะครับ